ทุกคนนะตอนนี้ผมจะพาทุกคนไปลมควันไม่ใช่ลมควันนะลมฝุ่นเนี่ยทุกคนผมจะพาทุกคนไปดูน้องแกะฮะเป็นฟาร์มแกะที่ชื่ออะไรสักอย่างหนึ่งแหละผมจำชื่อไม่ได้ใครที่เสริมหล่อเสริมสวยมาหวีผมปะแป้งมานะฮะคุณไปถึงฟาร์มคุณก็จะหัวเป็นสีขาวเลยทันทีนะเนี่ยฮะเมื่อเรามาถึงฟาร์มเมื่อกี้นะฮะ โอ้ย คนดูเยอะเลยนะ ไม่น่าเชื่อทุกคนเรามาวันนี้
โอ้ยไปตัวเหรอ
นั่นมันจะออกอีกตัวแล้วนั่นเห็นไหม มันจะออกอีกตัวแล้วนะ
เจอแกะออกลูกครับทุกคนนี่ฮะ ว้าว แม่มันสุดยอดจริงๆฮะ
เออมาเรียมา
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในกันนะฮะ น้องแกะเพิ่งแพะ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 หรือว่าแกะ
เพิ่งคลอดวันเนี้ย แกะแพะแกะแค่ครับ
แกะแกะแคะอ๋ออ๋อผมนึกนึกว่าแพะเพิ่งคลอดนะฮะนี่ฮะ
ครับผม เอ้ยแพะแคะ
ฮะแพะแพะแคะหรือว่าแกะแกะ
เพิ่งคลอด
อ๋อเพิ่งเพิ่งคลอด นี่ฮะ มีมีกี่ตัวครับเนี่ย
น่าจะเหลืออีกตัวนึงว่าพี่น่าจะประมาณ
อ๋อน่าน่าจะเหลืออีกตัวหนึ่ง ว้าวสุดยอดมากน่าน่าน่าจะเป็นความโชคดีของร้านเลยทีนี้ว่ามีน้องน้องน้องอะไรนะน้องแกะแกะน้องตกตกลงแกะแกะหรือว่าแพะฮะแพะแพะนะฮะเกิดนะฮะคิดว่าเดี๋ยวเดี๋ยวคนต้องมาดูเยอะแน่นอน
ก่อนไอ้นี่มา
โอ้ คือคืออะไรนะ
เป็ดเป็ดน้อยค่ะ
เป็ดน้อยโอ้ยตัวเล็กมาก
เกิดเมื่อวันวาเลนไทน์พอดี
อ๋อเกิดวันวาเลนไทน์พอดีแล้วแล้วใครขโมยมาไว้ตรงนี้
<laughs> เอาแยกไว้ค่ะ อันนั้นก็เป็นแม่
ก็ก็คือไม่ได้ขโมยมาไว้ตรงนี้
ค่ะ
อ๋อแล้วตกลงขโมยไหม
ไม่ได้ขโมย
อ๋อไม่ได้ขโมยเนาะไว้ตรงนี้เนาะคือเราไม่ขโมยจริง
ไม่ได้ขโมยค่ะ
ๆอ๋อคือไม่ได้ขโมยคือเอามาไว้ในกรงตรงนี้เฉยๆแต่แต่เราไม่ได้ขโมยใช่ไหม
ไม่ได้ขโมยค่ะ จะว่าหนูใส่ร้ายหนูไม่ได้นะคะ
แต่แต่จริงๆแล้วไม่ได้ขโมย
ไม่ได้ขโมย
คือคือคือไม่ได้ขโมยเป็ด
ไม่ได้ขโมย จะขโมยไปทำไม
เนี่ยที่ที่เราบอกเมื่อกี้คือตัวนี้ใช่ไหมคาบิบาร่า
ค่ะ
เอาไม่ใช่เหรอ อ๋อไก่เหรอ
ใช่แอบอยู่
อืม คือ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 เราไม่ได้ขโมยมาใช่ไหม
ไม่ได้ขโมยไม่ใช่แต่เล่นน้ำได้ด้วยดูน้องเปียกอ่ะ
เหมือนหนูมาก
น้องลงน้ำมา
อืมใช่ใช่ ใช่เหมือนหนูมากๆคือหน้าเหมือนกันเลย
ไม่เหมือน เอาตรงไหนมาเหมือนนะ มันเป็นคาปิบาร่า
แล้วตอนนี้เราไปโซนไหนต่อฮะ
โซนในคาเฟ่ครับผม
คาเฟ่อ๋อ มีคาเฟ่แบบ แบบแบบนั่งสบายแบบนี้เนาะเออคนเยอะมากนะเนี่ย โอ้ยนั่งสบายนั่งชิลเลยก็ถ้ามาก็จะมีแบบนี้เอาไว้รับแขกรับนักท่องเที่ยว
ครับผม
ไว้ดีเลย
อันนี้โซนขายอาหารสัตว์
อ๋อโซนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแน่ๆคลิปคลิปคลิปที่แล้วที่พี่ไปผาหมีอ่ะเขาเขาเขียนป้ายติดว่าคนละหนึ่งถ้วย
อันนี้ขนมปัง
แล้วพี่เนี่ย ก็คิดว่าเขาเอาไว้ให้เราเนี่ยกินนั่งดูแกะ
เอาให้
คือ
แกะกิน
อ๋อคือเขาให้แกะกินเหรอมีใบบัวบกแบบนี้ไหม
ไม่มีค่ะ
เอ่อน้ำโอเลี้ยงยกล้อแบบนี้มีไหม
ไม่มีเหมือนกันค่ะ
เอ่อน้ำมะนาวปั่น
มีแต่ชามะนาวเย็นค่ะ
น้ำมะพร้าวตากแห้งมีไหม นี่แล้วแล้วพี่ถามจริงเราได้ขโมยเปล่า
ไม่ได้ขโมย
คือเราเข้ามานี่เราต้องเสียเงินไหม
ไม่
คือไม่เสียไม่เชื่อ
จริง
ไม่เชื่อตกลงนี้เข้าฟรีหรือว่าเสียเงิน
คาเฟ่
ไม่เชื่อ
จริงครับ
ไหนมีตัวไหนแนะนำพี่บ้าง
น้องลาเต้แล้ว
ไหน
สองสีที่นอนอยู่ครับ
ที่นอนอยู่อ๋อ แล้วคือยังไงต้องไปตั้งว่าลาเต้คือสีขนเขาเหรอ
ครับผมสีเหมือนลาเต้
เออ หน้ามัน เหมือนตัวอะไรสักอย่าง
ตระกูลเดียวกับอูฐครับผม
อ๋อโอ้ใช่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 นี่แหละนี่แหละ คือน้องเขาไม่มีขาใช่ไหม
มีครับนอน
อ๋อนอนเหรออ๋อ
ง่วง ครับผม
เออเขาท่าสวยงามสวยงาม
อันนี้คนดูแลอีก
ตัวดำเลยแล้วอย่าบอกว่าตัวนี้ก็ไม่มีขาอีก
มีครับ
อ๋อมีเหรอ
น้องแค่นอน
อืม
ลุก
อ๋อนี่ไงอ๋อเขาเขาเก็บขาไว้อย่างดีมากพี่พี่เห็นยืนนานแล้วเรามาจ้องขโมย
นี่
ขโมยแกะกลับบ้านไหม
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เนาะ
น้องน่ากลัวเกิน
น้องน่ากลัวเกิน <laughs> นู่นเบานี่อันนี้
อันนี้แมกนัมอันนั้นคุกกี้
อันนี้
บราวนี่
ตัวนี้
คุกกี้
ตัวนี้
บราวนี่
ตัวนี้
แมกนัมบราวนี่
ตัวนี้ อ่าแล้วตัวนี้
แมกนัม
อ่าตัวนู้น
คุกกี้
ตัวนี้
บราวนี่
อ่าเบานี่ตัวนี้ เอาละ
ครับผมชื่อบราวนี่
ชื่อชื่ออะไรฮะตัวนี้
บราวนี่
ตัวนี้ ไปต่อที่ไหนฮะ
ไปโซนเด็กระบายสีโซนศิลปะครับ
โอ้ย โอ้ยโซนโซนศิลปะอืมโอเคเลยฮะ โอ้ยแล้วเปิดกี่โมงปิดกี่โมงครับเนี่ย
เปิดแปดโมงถึงห้าโมงครับ
เปิดแปดโมงถึงห้าโมงโอเค
แดดจะออกแล้ว
พอแดดแดดจะออกแล้ว เฮ้ย
ไปเข้าไป
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเราถ่ายรูปอยู่
อ๋อ
ทุกคนฮะแล้วขอบอกว่ามาตรงเนี้ยฟาร์มแกะที่เนี้ยเขาบอกว่ามีศิลปะใช่ไหมเป็นโซนศิลปะ
ครับผม
ก็จะมีรูปโอ้โหรูประบายสีอันนี้น่าจะเป็นระบายสีน้ำใช่ไหม พี่ก็ไม่ได้เก่งศิลปะนะพี่ก็เดามั่วๆนั่นแหละ
อันนี้โซน
เออดีอ่ะเป็นบรรยากาศร่มเย็นนั่งวาดรูปนั่งระบายสีอ๋อเขาเขาเขาเรียกว่าตัวอะไรนะตัวเนี้ย เป็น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  อีมันคืออะไรนะ ปูนยิปซัมอะไรที่เป็นรูปปั้นแล้วเราต้องมาระบายสีใช่ไหม
ครับผม
เออน่าสนใจ แล้วก็บอกนะทางร้านเนี่ยไว้ใจลูกค้ามากๆโปรดชำระเงินหน้าบาร์ได้เลยค่ะในร้านเออดีแล้วบริการดีมากเอาถ้าขี้เกียจไปจ่ายสแกน คิว อาร์โค้ดตรงนี้แล้วหยิบไปเลยเออ
ใช่
คือร้านไม่ซีเรียสจริงๆ
ไม่ซีเรียสครับ
เอออันนี้คือตัวอะไร อ๋อกระต่ายใช่ไหมกระต่ายหลากสีอ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอันนี้คือ ระวังนกยุงจิก
ครับผม
อันนี้เป็นแกะ กระต่าย แล้วก็เต่า
นกยูงไปเที่ยวครับ
อ๋อนกยุงไปเที่ยวก็ตกใจว่าระวังนกยุงจิก
ครับ ครับ
อ๋อ
น่าจะ
ควายตรงด้านหน้าเรานี่เลยใช่ไหม
ครับผม
โอ้โหทำไมมันตัวใหญ่มากมันควายอะไรครับเนี่ย
เป็นควายพันธุ์ยักษ์ครับ
ควายพันยักษ์
ตัวนั้นสามล้านเลย
อืม ฮะ
ตัวสามล้านบาทช้างพูแล
ตัวสามล้าน
ครับ
โอ้ย มันไม่ใช่ควายไทยใช่ไหมหรือว่าเป็นควายไทยเรา
ควายไทยครับผม
อ๋อ
ควายสายพัฒนา
อ๋อเหรอ นะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูควายยักษ์นะตัวใหญ่มากตัวเบ้อเร่อเลยฮะทุกคนแป๊บหนึ่งมันจะไล่ผมไหม
ไม่ไล่
อ๋อไม่ไม่ไล่เนาะ
มันอยู่ในรั้วไฟฟ้า
ฮะคือเดี๋ยวแป๊บหนึ่งคือนี่เป็นรั้วไฟฟ้าถ้าถ้าเราเอามือสัมผัสได้ไหมคือตอนนี้มีไฟฟ้าเดิน
ครับผม
โอ้เหรอ อ๋อตรง เป็นลวดอ๋อเป็นลวด เฮ้ยเขาท่าอ๋อเป็นข้อเป็นข้อก็จะมีพนักงานอยู่ตามเป็นจุดเป็นจุดเนาะ
ครับ
เหมือนสวนสัตว์เลย ใช่ไหมจ๊ะ ใช่ไหม
ยูทูบเบอร์ ทำไม
มาเดี๋ยวผมสัมภาษณ์พี่หน่อยนะครับ อ่าเดี๋ยวสัมภาษณ์หน่อยนะ อ่าพร้อมพร้อมพร้อมยังครับ เดี๋ยวพี่ยิ้มนิดหนึ่งเพื่อให้หน้ามันเข้ากล้องฮะเดี๋ยวพี่ยิ้มก่อนนะอ่ายิ้มครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ยิ้มเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกล้องหน้าหน้ายังไม่เข้าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ชูสองนิ้วครับชูสองนิ้ว อ่ายิ้มครับยิ้มยิ้ม ฮะ โอเคครับนี่แหละที่ผมต้องการนะฮะเป็นฟาร์มที่ดีมากนะฮะแล้วก็พี่เขาพี่เขาพี่เขาอธิบายได้ดีมาก นะฮะ
ดักไว้ดักไว้ดักไว้
จะจะจับฝูงตัวใหญ่ครับทุกคน โอ้โห
ดักไว้
จะไปทางไหนเนี่ย โอ้โหแป๊บหนึงเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องหลบไปทางไหนเนี่ย จะจะจะมาหาผมไหม อ่าเนี่ยจับได้แล้วฮะ โอ้โห ตัวใหญ่มาก
น่าจะเดินชนลวดออกอีกแล้ววะ
โอ้โห
จะต่อขึ้น นะนะ เดี๋ยวเพิ่งเก็บพวกนี้นะ
นี่ครับช้างภูแลตัวสามล้าน
โอ้โหช้างภูแลตัวสามล้าน คือเมื่อกี้ที่เราเห็นตัวใหญ่เมื่อกี้เขาหลุดออกมา
ครับผม
โอ้โห อ่าทุกคนนะตอนนี้นะฮะที่เขาก็จะพาเราเนี่ยไปที่อ่าบ่อปลาคาร์ฟนะฮะ บ่อปลาคาร์ฟก็จะอยู่ด้านบนเดี๋ยวเราขึ้นมอเตอร์ไซค์ก่อนอ้าวอ้าวอ้าวเดี๋ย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 วอ้าวเดี๋ยวก่อนพี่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 ยังไม่ได้ขึ้นไป โอ้ยใจร้อนนะเราอะไปฮะ ไป
เหมือนรีวิว
โอ้โห รวดเร็วทันใจมากอ๋อบ่อปลาคาร์ฟอยู่ด้านบนนี่เอง
ครับ
โอ้ดีมากเยี่ยมนะ ตอนนี้เราก็มาอยู่บนบ่อปลาคาร์ฟแล้วนะอันนี้เป็นปลาคาร์ฟสายพันธุ์อะไรเนี่ยหรือว่า
จากญี่ปุ่นครับ
อ๋อเป็นญี่ปุ่นเหรอ
มาจากญี่ปุ่น
มันมาจากญี่ปุ่นอืมตัวสวยงาม
ผู้ดูแล
อ๋อผู้ผู้ดูแลปลาคาร์ฟอ๋อแต่ก็จะมีอยู่เป็นจุดเป็นจุดเนาะ
ครับ
เออดีดีดี อันอันนี้ปิ้งปิ้งย่างได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เนาะ โอเค คืออะไรนะเดินเล่นน้ำ
อยู่กับช้างปลา
อ๋อไปกินทางปลาอ๋อเรามาตรงนี้ก็ จะมีอาหารปลาคาร์ฟนะฮะถ้าใครอยากจะให้อาหารปลาคาร์ฟก็ซื้อไป
ที่จำลอง
ถุงละ ถุงละอ่าห้าสิบบาท อ๋อทุกคนตอนนี้เราจะกลับไปที่คาเฟ่เลยนะฮะหน้าคาเฟ่เลยฮะแม่ระยะทางมาสามร้อยเมตรฮะซิ่งเลยฮะลูกพี่ซิ่งเลยฮะซิ่งเลยฮะซิ่งซิ่งซิ่งไปฮะ พี่เห็นผู้จัดการไหมครับ
ครับผม
อ่าผู้ผู้จัดการไปไหนครับ
ผมนี่ครับผมผู้จัดการ
ไม่เชื่อไม่ไม่ไม่ผมผมไม่เชื่อครับ
นะ นี่แหละนี่แหละครับ <laughs> ตั้งแต่ทำครั้งแรกอะเป็นคนบุกเบิกทำกรงเนี่ย
ไม่ไม่ ไม่ผมไม่เชื่อครับพี่เดี๋ยวพี่ไปตามผู้จัดการให้ผมหน่อยฮะ
<laughs> ไม่มีครับมีคนเดียวเดี๋ยวดูทั้งหมดเลยปลาคาร์ฟทั้งควาย สวนสัตว์หมดเลยร้านกาแฟ
ไม่ไม่ครับผมเดี๋ยวผมจะคุยกับผู้จัดการนะผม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 ไม่เชื่อครับ
<laughs>
อ๋ออ๋อพี่พี่พี่
ตังเติงคิดเองหมดเนี่ย
อ๋อพี่พี่คือผู้จัดการที่นี่เหรอฮะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ
อืม
เออแล้วแล้วตอนแรกอะพี่คิดยังไงว่าจะทำตรงเนี้ยเป็นคาเฟ่ตอนแรกเป็น
นะ เจ้านาย
อืม
เจ้านายเป็นคนคิด
เจ้านายเป็นคนคิด
ครับผม แล้วผมก็ทำตามคำสั่งเจ้านาย
ครับ อ๋อ
ครับผม ตอนแรกเราเลี้ยงควายก่อน
คือเลี้ยงควายก่อนครับ
เลี้ยงควายก่อน เลี้ยงควายเพื่อควายประกวดควายสวยงาม
ครับที่ตัวใหญ่ๆเมื่อกี้อ๋อ
ครับผมยายช้างภูแลครับผม น่ะที่ แล้วเลี้ยงควายก่อนแล้วพอดี
ครับ
ตรงเนี้ยเราเป็นที่ปฏิบัติธรรมมาก่อน
อ๋อตรงตรงนี้เป็นศูนย์เป็นที่ปฏิบัติเออเป็นที่ปฏิบัติธรรมมาก่อน
ครับผม ครับผม ครับผมก็เลยไม่ได้ใช้มาสิบกว่าปี
อืม
เจ้านายก็เลยบอกงั้นพัฒนาเป็นร้านกาแฟดีกว่า
อ๋อ เนี่ย โอ้ยจริงๆ
ครับผม ครับ
สุดยอดมาก
แล้วปลาคาร์ฟเราก็เลี้ยงมาสามปีครับผม
creator จริงๆอ๋อปะปะครับเลี้ยงสามปี
เลี้ยงมาสามปีแล้วครับ เลี้ยงนายเจ้านายเลี้ยงไว้ขายนำเข้าจากญี่ปุ่นมาเลยครับ
อืมนำเข้าจากญี่ปุ่นเราถ้าถ้าถ้า
ครับผมนำเข้ามาเลย
ถ้าถ้าเราเอาปิ้งเอาย่างนี่
ไม่ได้ครับเราขายเป็นตัวหนึ่งก็อยู่ที่ไซส์ไซส์ยาวๆแปดสิบเก้าสิบก็ตัวเป็นแสนครับ
เอาไม่ได้เนาะ โอ้ยเมื่อกี้พูดไปว่าปิ้งเอาย่างไม่ได้แล้ว
<laughs>
ตัวละแสนเลยอุ้ยตัวละแสนเลยเหรอครับ
ปิ้งไม่ได้ครับผม ถ้าใครจะซื้อไปปิ้งก็ได้ครับ ตัวละแสน
โอ้ยตัวละแสนนะทุกคนปลาครับที่เราเราไปดูมาเมื่อกี้นะ
<laughs> ครับผม
โอ้โหอ๋อตอนก็ทำอ๋อตรงนี้เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมก็ทำเป็นฟาร์มเป็นคาเฟ่
ครับผม ทำเป็นคาเฟ่เป็นฟาร์มไปเลย ก็เลยนายก็เลยซื้อสัตว์มาเลี้ยงดูแล
อืมคือ
ค่าค่าเข้าไม่มีซื้ออะไรก็ได้ที่ร้านเรา
ครับ ครับ
เข้าได้เลย
เข้าได้เลยก็คือ
มีมีสลิปบัตรใบเสร็จเข้าได้เลยครับ
ใบเสร็จเข้าได้เลย
เข้าได้เลยครับผม
โอ้โหสุดยอดมาก
กาแฟแก้วหนึ่งน้ำแก้วหนึ่งก็ซื้อเข้าได้เลยครับ
โอ้เข้าได้เลยฮะทุกคน
ครับผมครับ
ก็คือง่ายๆฮะ
ครับ
น้ำหรือกาแฟที่ที่ร้านเนี่ยก็
ร้านผมอะไรก็ได้หนึ่งอย่าง
ก็ไม่แพงนะสี่สิบห้าสิบบาท
มีใบเสร็จครับผม หนึ่งใบเข้าได้หลายคนเลยครับ
โอ้โห
ไม่ได้คนเดียวครับ เข้าได้หลายคนเลย
โอ้โหเอาเอาง่ายๆเราเราเดินลงรถมาปุ๊บอ่าเรามาซื้อน้ำที่คาเฟ่ตรงนี้
ครับ ครับ ครับผม
แล้วก็นำใบเสร็จหรือว่าถือใบเสร็จเนี่ย
เข้าไปชมอัลปาก้าได้เลย
เข้าไปโอ้โหสุดยอดอะทุกคนแล้วแล้วแล้วถ้าผมเนี่ยคือแบบไม่ซื้ออะไรแบบเนี้ย
ครับผม ครับ ก็คงยืนดูข้างนอกได้ เดินเที่ยวได้ครับผม
โอ้ยยืน
เดินชมอะไรได้เลย
โอ้ยเสียใจมาก
ครับผม แต่ว่าอัลปาก้าจะเข้าไม่สัมผัสไม่ถึงตัว
อ๋อสัมผัสไม่ถึงตัวจะแบ่งแบ่งแบ่งไว้ไม่ให้ถึงตัว
ครับผม อ่าแบ่งไว้ในนู้นครับผม
อ๋อมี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 กาดถือกระบองไว้
มีทาร่าครับผม
ถ้าถ้าไม่มีใบเสร็จเอากระบองฟาด
<laughs> ไม่พลาดครับ
หยอกหยอกครับหยอกอ๋อเฮ้ยเอาดีนะเหมือนเหมือนกับว่ามาซื้อน้ำหนึ่งแก้วอะ
ครับ ครับ
แล้วได้เข้าชม
ครับ
น้องอัปปาก้าฟรีเลย
อาก้าฟรีเลย
โอ้โหคุ้มมากฮะ
ถ้าใครอยากสัมผัสใกล้ๆก็ซื้ออาหารไปป้อนครับผม
ซื้ออาหารไปป้อนใช่ใช่อ่าแล้วก็ที่วนาคาเฟ่นี้อยู่ตรงไหนนะฮะของเชียงราย
ครับผม อยู่ ตรงประตูสี่ราชภัฏด้านหลัง
ใช่ใช่เอ๊ะ
ราชภัฏเชียงราย
ครับ ประตูสี่
อ่าราชภัฏ
หรือ ครับหรือว่าปักหมุดใน Google Map
Google Map วนาสุวรรณฟาร์มเชียงรายหรือว่าวนาคาเฟ่เชียงราย
โอ้โห
ได้เลยครับมาถึงเลย
สุดยอดมากแล้ววันนี้
สะดวกครับมาข้างในธรรมชาติครับ
ใช่ครับ ธรรมชาติจริงๆฮะ
ธรรมชาติครับ
โอ้โห
ธรรมชาติ
นี่จริงๆผมรู้จักสถานที่ตรงเนี้ยผ่านช่อง TikTok ครับผม
ครับครับ
ผมคือคือส่วนตัวเนี่ยผมผมไม่รู้จักเลยว่ามีสถานที่ตรงเนี้ยอยู่ที่นี่
ครับผม ครับครับเพิ่งเปิดได้สามเดือนสามเดือน
สามเดือนคนเยอะขนาดนี้โอ้โห
ครับผมสามเดือน <laughs> สามเดือนครับ
โอ้โหสุดยอด
เด็กๆมาเยอะครับนักเรียนก็มาทัศนศึกษาบ่อย
โอ้โห
เมื่อวานก็มาร้อยยี่สิบห้าคน
ครับ
เดี๋ยววันที่สิบหกไอ้สิบเก้ามาอีกเจ็ดสิบคน
ครับ โอ้โหสุดยอดมาก
นักเรียนนักเรียนเขาชอบมาดูสัตว์
ครับ
ครับผม
อืม
มาขี่ควายมาดูอัปปาก้าดูปลาคาร์ฟดูนกยุงดูไก่งวงหมูแคะแพะแคะครับผม
ครับ ครับ โอ้โห มีครบ
ครับผม
มีครบทุกอย่าง
อาหารก็มีข้าวซอยน้ำเงี้ยวแกงฮังเล
ครับ อ๋อส่วนร้านอาหารนี่อยู่ไหนครับสั่งสั่งสั่งในคาเฟ่นี่เลย
ครับมีครับนี่ครับทางนี้ครับคาเฟ่แล้วครับผม
โอ้โห
มีกาแฟมีกาแฟมีทุกมีหลายอย่าง
ครับ
แล้วก็มีขนมปังปิ้ง
อืม
ครับผมครับ
โอ้โหคุ้มเลยอะทุกคนมาที่ตรงเนี้ย
ได้เลยราคาไม่แพงครับ
ใช่ฮะราคาไม่แพงนะทุกคนเพียงซื้ออะไรหนึ่งอย่างก็ได้นะจะกินข้าวทานอาหารซื้อน้ำซื้ออะไรก็ได้ฮะ
ราคาไม่แพงไม่แพงนะครับ ครับผม ครับ ครับ
ขอให้มีสลิปใบเสร็จแล้วก็เอาไปยื่นให้ตรง
ครับผม ทางเข้า
อ่าตรงเจ้าหน้าที่ตรงทางเข้าน้องน้องอัปปาก้าน้อง
ได้เลยเข้าได้เลยครับผม
ตรงนั้นก็เข้าชมฟรีได้เลย
นี่แพะแคะเพิ่งเกิดใหม่สามตัว
ครับ ใช่ครับเพิ่งเกิดใหม่ฮะ
เกิดใหม่ปั๊มหมัดเลย
ครับผม
ตัวอย่างสวยแล้วฮะ
ครับ ครับขอบคุณผู้จัดการมากครับ
ครับผมครับผมสวัสดีครับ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 
ครับขอบคุณครับ ทุกคนฮะและทั้งหมดนี้ก็คือวนาคาเฟ่เชียงรายนะทุกคนใครที่อยู่ใกล้แถวๆเชียงรายเนี่ยอยากมาเที่ยวก็ มาเที่ยวได้นะฮะอยู่ไม่ไกลไม่ไกลฮะตามที่พี่เขาบอกเลยฮะตามที่ผู้จัดการบอกเลยฮะ โอ้โหสวยงามมากครับทุกคนวิวคิดดูตอนดวงอาทิตย์ตกดินนะเขาจะตกตรงเนี้ยปั๊บอ่าแล้วก็จมน้ำเลยหยอกครับหยอกใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง YouTube หมีเที่ยวจอมป่วนแล้วก็ TikTok หมีเที่ยวจอมป่วนไปด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้าฮะว่าผมจะไปที่ไหนกันต่อสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากฮะ